สวัสดีค่ะ เอื้อค่ะ ฟาร์มสุขเอื้อยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆแกะพัสดุต้นไม้ด่างที่เอื้อเพิ่งจะได้รับมาเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปกติเนี่ยเอื้อจะไม่ค่อยมีคลิปพวกแกะกล่องแกะพัสดุต้นไม้ที่เอื้อได้รับมาใช่ไหมเวลาที่เราสั่งออนไลน์มา แต่ว่ารอบนี้เนี่ยเอื้อรู้สึกว่าต้นที่เราสั่งมาเนี่ยมันลายสวยถูกใจเป็นพิเศษนะคะ ก็เลยอยากจะมาแกะดูไปพร้อมๆกับเพื่อนๆว่าความเป็นจริงกับสิ่งที่เราคิด สิ่งที่เราคิดจากที่เราเห็นภาพที่เขาส่งมาให้ดูเนี่ยมันจะเหมือนกันหรือเปล่าจะตรงปกหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาแกะพัสดุดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะไปแกะพัสดุดูกันนะคะ เดี๋ยวเอื้อจะขอขึ้นรูปที่เอื้อเห็นแล้วก็ตัดสินใจสั่งซื้อมาให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ ว่าเขามีหน้าตายังไง แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปแกะเปรียบเทียบกันดูอีกทีค่ะ นี่ก็เป็นพัสดุที่เอื้อได้รับมานะคะ เขาก็แพ็คมาอย่างดีเลย เป็นแบบส่งตะกร้า อี เอ็ม เอส ของไปรษณีย์ไทยนะคะ เบื้องต้นเขาก็ถือว่าโอเคนะ ลักษณะการแพ็คแบบนี้ก็เป็นมาตรฐานทั่วๆไปเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆสำหรับการแกะกล่องพัสดุหรือว่าจะเรียกแกะตะกร้าพัสดุก็จะถูกต้องกว่านะคะ เป็นต้นออดิบด่างสามสีที่เราเพิ่งได้รับมาวันนี้ โดยรวมแล้วเอื้อก็โอเคนะคะ อาจจะไม่เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าตัวใบแรกของเขาคือเหลืองแบบพร้อมจะทิ้งใบแล้วนะคะ แต่เราก็ไม่ซีเรียสมากเพราะยังไงใบแรกเขาก็จะทิ้งใบอยู่แล้วนะ แต่ที่เสียดายคือในภาพคือเขาลายสวยเราก็อยากจะเห็นลายเขาแบบแบบที่เขาเป็นใบปกติว่ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ถือว่าเสียดายนิดนึงเนาะตรงนี้ แล้วก็ใบนี้ก็จะมีขอบขอบเหลืองๆไม่ไหม้นิดหน่อยนะคะ ก็ไม่เป็นไรอีกนั่นแหละ เดี๋ยวเรามาอ่า ดูแลแล้วก็เลี้ยงดูเขาให้สวยงามที่ฟาร์มสุขเอื้อไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวก็จะเอาลงดินให้เขาโตไปกับพวกเพื่อนๆโคโลคาเซียของเขาให้เป็นดงโคโลคาเซียเลยนะ แบบว่าเดินเข้ามาก็สามารถที่จะถ่ายรูปสวยๆได้เลยเนาะ อันนี้ก็เป็นโครงการที่กำลังกำลังดำเนินการและก็จะคิดว่าน่าจะเป็นรูปเป็นร่างภายใน สองถึงสาม เดือนนี้นะคะ เพราะว่าต้นโคโลคาเซียเขาค่อนข้างจะโตไวเนาะ โซนนี้ทั้งหมดเอื้อตั้งใจว่าจะปลูกเป็นไม้ประเภทโคโลคาเซียนะคะ เพื่อนๆ นี่ ตอนนี้ก็คือทำส่วนแปลงเสร็จแล้ว เดี๋ยวเหลือเป็นพวกระบบน้ำนิดๆหน่อยๆ แล้วก็จะเอาต้นไม้ของเราเนี่ยมาลงได้เลย คาดว่า สองถึงสาม เดือนน่าจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยนะคะ ที่เสียสละเวลามาแกะพัสดุเป็นเพื่อนเอื้อ ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของช่องฟาร์มสุขเอื้อนะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ฟาร์มสุขเอื้อกันด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย